มา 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 ลักเนี่ย
เอาไข่มาหน่อย
แย่งมันล่ะ
ไข่เหรอ
เอาไข่มาหน่อยนึง
เอาไข่ตากแดดอยู่หั่น
ไข่อนาคอนด้าเด้อพี่น้อง
บ่ ผมบอก ผมบอก
เค็มแน่
เบียร์เอาเนี่ย
บ่ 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 บ่
ไข่ไก่ ไข่ไก่
อยากไปละ
ของบ่ดีวะ เอา
ไก่แจ้
ว่าสำนวนไข่กระแจ้เลยเนาะ
ไข่ไก่ป่าซ้ำกัน
ใกล้สิออกแล้ว หนังหยาบแล้ว
ดูหน่อย เป็นไง
รถมีไฟ
รสชาติเป็นยังไง
คือไข่เต่าไข่หยังนี่
จาง
มันหวานหวาน
เช้าสองแลงสองแล้วได้กิน
กินหยัง
ซั่ว ซั่วอนาคอนด้า โอ้ย ไข่มันพุ่นพี่น้องเอ้ย
อ้าว กูบ่ฟังแม่ง
ไก่ป่าพี่น้อง
สะออน
กินปลายาเนี่ยเป็นน้ำหมดได้บึงลาเลย
ซั่ว ซั่วอนาคอนด้า
สิลื่นไหมเจ้า
พร้อมไข่
เอ้า เขาเจ้าสิว่ามันโง่กันเนาะ
มันข้ามทางเหรอ
ปะเนาะ
ของแซ่บพี่น้องเพิ่นว่าไงพูดอะ
ละอันผัวมันพาผู้ไปตี ไม่ได้แกงอะนะ
คุณดา
เออ
เอ้า บ่แม่นเป็นตู่แล้วเหรอ
เออ
นั่นแหละน้องหมากูอยู่ป้อมมานั่น
บ่หวะ
เออ อยู่นี่
ยังบ่เป็นโต ยังบ่เป็นโต
เตรียมพร้อมมาแต่กลางเว็น
กินไข่อนาคอนด้าพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
โอ้ ซื้อมอเตอร์ไซค์หกคันนี่มา
ตะเบิกสิพัน อีกแล้วบ่นี่ โอ้ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว
มึงก็เจอเด้อ เครื่องหมายอันบวกหั้นคือเครื่องหมายโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
<laughs> บ่น่ากินแล้วเนาะแก้วนี้เนาะ
โอ้
เด้อพี่น้อง
อันแก้วอันยาสตรีให้เจ้าบ่เนี่ย
ซั่วเอียนโคก
จักแก้วอีหยังลูก อันอีส้นหั่นน่ะซื้อมา
ซั่วอนาคอนด้า ซั่วอนาคอนด้า
ก็ซื้อมาเผื่อเตือนใจดีกว่านี่